เรื่องยุคของวิญญาณ อ่านก่อนใครได้ที่เพจ ลองหัดแปลดู วิญญาณเดิมทีจะปรากฏตัวให้เห็นในเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเล็กๆน้อยๆเท่านั้น มีทั้งรูปแบบวิญญาณที่ดี และวิญญาณที่ชั่วร้ายที่เป็นอันตราย 100 ปีที่แล้ว วิญญาณชั่วร้ายจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน และเข้าสังหารหมู่มนุษย์อย่างป่าเถื่อน มนุษย์มีจำนวนลดลงอย่างมาก ทุกคนต่างพากันพยายามเอาตัวรอด จนกระทั่ง มีปรมาจารย์วิญญาณได้ปรากฏตัวขึ้น ปรมาจารย์วิญญาณคือผู้ที่สามารถควบคุมวิญญาณเพื่อใช้ในการต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้าย วิญญาณแต่ละตัวก็จะถูกผูกไว้ด้วยไอเทมพิเศษที่เรียกว่า Ghost Token มีเพียงเด็กที่ผ่านพิธีการและถูกเลือกด้วย Ghost Token เท่านั้นจึงจะสามารถเข้าโรงเรียนปรมาจารย์ได้ โรงเรียนปรมาจารย์วิญญาณที่2เมืองหลิว <laughs> ตื่นเต้นจัง พิธีปลุกวิญญาณกำลังจะเริ่มแล้ว
นั่นสิ ถ้าปลุกไม่สำเร็จก็ต้องแย่แน่ๆเลย
เฮ้ย คนที่ปลุกวิญญาณไม่สำเร็จต้องใช้แรงงานตลอดชีวิตเลยนะ ได้ยินมาว่าพลเมืองทั่วไปก็ต้องมีลูก10 คนก่อนที่จะอายุ30 ปี
ก็ไม่แย่นะ เพราะถ้าเด็กสูญเสียการควบคุมตัวเองไป ระหว่างพิธีเนี่ย โอกาสรอดมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นน่ะ
มีคนกำลังมา
ในที่สุดวันที่เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันก็จะมาถึง ฉันชื่อหลินเฟิง อายุ 15 ปี เมื่อ 10 ปีก่อน
เอ้ย โทเค็นขยะแบบเนี้ย
ตอนปลุกพลังต้องมีปัญหาแน่ๆเลย
ก็ทิ้งมันไว้นี่แหละ ลูกคนต่อไปของเราก็จะคลอดแล้ว <laughs> Ghost Token จริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้สึกถึงวิญญาณเลย
เหมือนขยะของแท้เลยว่ะ ฉันไม่ใช่ขยะ อย่า มีแต่ต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ฉันถึงจะไม่ถูกใครรังแก พิธีปลุกวิญญาณของฉันจะต้องสำเร็จ <coughs> สวัสดีนักเรียนทุกคน ฉันคือผู้ดูแลสมาคมปรมาจารย์วิญญาณของเมืองหลิว และเป็นผู้ดูแลพิธีปลุกวิญญาณครั้งนี้ด้วย
ผู้ดูแล เขาคือประธานสมาคมเหรอ
ฉันจะไม่พูดอะไรมากก็แล้วกัน ทุกคนหยิบ Ghost Token ของตัวเองขึ้นมา เขาเป็นคนหรือวิญญาณกันนะ รวบรวมสมาธิไว้ที่โคเคน จะปลุกวิญญาณแบบไหนขึ้นมากันนะ หลังจากหล่อเลี้ยงมาเป็นเวลานาน วันนี้ คือวันที่พวกเธอจะปลุกวิญญาณขึ้นมาอย่างเป็นทางการ
ถ้วย เลือดเต็มไปหมดเลย โทเค็นของฉันก็ด้วยกำลังตอบสนอง มันร้อนมาก ร้อน
เดี๋ยวทำไมของฉันไม่ตอบสนองอะไรเลย เงียบ ภายใต้การกระตุ้นของฉัน ถ้าโทเค็นของพวกเธอตอบสนอง ก็แสดงว่ายังมีวิญญาณอยู่
ตอบสนองหน่อยสิ ตอบสนองหน่อย
ฉันไม่อยากเป็นคนธรรมดา ส่วนโทเค็นที่ไม่มีการตอบสนอง แสดงว่าวิญญาณของพวกเธอได้จากไปแล้ว ฉันคงทำได้แค่ขอให้พวกเธอออกไปนอกห้องเรียน ไม่จริง แกไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ ทำไมฉันต้องเชื่อฟังแกด้วย มนุษย์กระดาษตัวนี้คือวิญญาณที่ถูกควบคุมโดยปรมาจารย์สินะ ปัญหาก็คือ โทเค็นของฉันมัน ไม่มีการตอบสนองอะไรเลย
<laughs> หลินเฟิงเจ้าขยะสถานสงเคราะห์ ฉันเคยบอกแกแล้วว่าโบโง่ๆของแกมันไม่มีทางปลุกวิญญาณได้หรอก <laughs> ดูสายตาของแกสิ ไอแรงงานอย่างแกไหนจะมาลองต่อสู้กับปรมาจารย์อย่างฉันในอนาคต จะลองดูหน่อยไหม <laughs> เฮ้ยรีบกลับบ้านได้แล้วไอ้พวกขยะ
ไอ้อ้วนแกอยากเจ็บตัวมากนักใช่ไหม วันนี้ฉันจะล้มแกเอง นี่น่ะเหรอพลังของปรมาจารย์วิญญาณ พวกเธอไม่ใช่คนในระดับเดียวกันกับคนที่ปลุกวิญญาณได้อีกต่อไปแล้ว ยังไม่รีบออกไปอีก ครับ
ลาก่อนนะไอ้ขยะหลิงเฟิง
ส่วนคนที่เหลือฉันจะสอนอัญเชิญวิญญาณให้ หยดเลือดของพวกเธอลงบนโทเค็น ใช่ไหม ฉันเป็นแค่
สำเร็จฉันทำสำเร็จแล้วฉันได้เป็นปรมาจารย์วิญญาณแล้ว
ฉันก็ด้วย ฮะ
อะไร ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย วิญญาณของเขาคือวิญญาณชั่วร้าย
แย่เหรอคุณถูกวิญญาณเข้าสิง
แก
วิ่ง หืม ทำไมเขาไม่ช่วยล่ะ หรือว่าเขาต้องการจะทดสอบ ฮะ มันเข้ามาทางนี้แล้ว
ตรวจพบคลื่นวิญญาณกำลังเปิดใช้งานระบบ
เอ๊ะ ระบบ
กำลังสร้างวิญญาณ
สาวกระโปรงขาว เธอคือวิญญาณของฉันงั้นหรอ
อัญเชิญวิญญาณสำเร็จ ภารกิจแรกสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์วิญญาณ 50 บวก ได้รับยาวิญญาณ ได้รับช่องเก็บของ 1 ลูกบาศก์เมตร รางวัลภารกิจจะจัดเก็บเข้าช่องเก็บอัตโนมัติ วิญญาณยังไม่มีชื่อ อยู่ระดับ F พรสวรรค์ 2 ดาว ประสบการณ์ 50-50 ความสามารถ ฉีกขาด สกิลวิญญาณ ไม่ระบุ ความสัมพันธ์ 60
น่ารักมาก
เคล็ดลับ วิญญาณของคุณสามารถอัปเกรดได้ ใช้เม็ดยาวิญญาณในการอัปเกรด ต้องการอัปเกรดหรือไม่
ถึงจะช่วยป้องกันการโจมตีจากวิญญาณชั่วร้ายได้ แต่ก็อยู่แค่ระดับ F ก็ยังต่ำอยู่ดี
อัปเกรด วิญญาณของคุณอัปเกรดถึงระดับ E แล้ว ได้รับรางวัล ร่างกายของ host จะแข็งแกร่งขึ้น 30%
ไม่ใช่แค่วิญญาณอัปเกรดอย่างเดียว ร่างกายของเราก็ยังแข็งแกร่งขึ้นด้วย แม้แต่การได้ยินกับการมองเห็นก็ยังชัดขึ้นมาก
ภารกิจใหม่ ชื่อที่ดี การตั้งชื่อช่วยให้สื่อสารกับวิญญาณได้ดีมากขึ้น กรุณาตั้งชื่อให้กับวิญญาณ รางวัล ค่าประสบการณ์วิญญาณ 20 บวก ความสัมพันธ์ 10 บวก
ชื่องั้นหรอ เรียกว่าถงถงก็ได้
วิญญาณถงถง ระดับ E พรสวรรค์ 2 ดาว ประสบการณ์ 20 ต่อ 200 ความสามารถฉีกขาด สกิลวิญญาณ โหมดวิญญาณร้าย ความสัมพันธ์ 70
ถอยเร็ว วิญญาณร้ายระดับดีกำลังคลุ้มคลั่ง วิญญาณร้ายระดับดี ความสามารถของถงถงก็ยังไม่ชัดเจน ตอนนี้มันเสี่ยงเกินไปสำหรับเธอ ที่จะต้องต่อสู้กับวิญญาณร้ายตัวนี้ ถึงฉันจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณแล้ว แต่ตอนนี้ฉันคงต้องทำมันด้วยตัวฉันเอง การตอบสนองของฉันก็ดีขึ้นมาก ยา เฮ้อ มันไม่เป็นอะไรเลย ใกล้มาก หลบไม่ทันน่ะถงถง
โหมดวิญญาณร้าย
มีโหมดที่สองด้วยเหรอ
เฮ้ย อยู่เลย การต่อสู้ครั้งแรกประสบความสำเร็จ เอาชนะวิญญาณระดับดีสำเร็จ ระดับค่าประสบการณ์วิญญาณบวก 80 ความสัมพันธ์บวก 10 ได้รับยาวิญญาณ
การอัปเกรดไม่เหมือนกับที่โรงเรียนสอนเลยสักนิด รางวัลที่ได้รับก็เยอะมาก เป็นไปได้ว่า
เนื่องจากถงถงใช้พลังงานมากเกินไป วิญญาณจะกลับเข้าสู่โหมดโทเค็น
ดูเหมือนว่าโหมดวิญญาณร้ายจะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ โอ้โห วิญญาณของเหลี่ยงเฟิงโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เขาสามารถจัดการกับวิญญาณร้ายระดับดีได้อะ หลินเฟิง นายเก่งและกล้าหาญมาก เป็นความผิดของฉันเองที่มองข้ามนายไป ตรงกันข้ามกับบางคนที่เป็นคนขี้ขลาด พิธีปลุกวิญญาณเสร็จสิ้นแล้ว นับจากวันนี้ไป พวกเธอเป็นปรมาจารย์วิญญาณฝึกหัด เจอกันอีกทีนอกเมืองวันพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้แยกย้าย
ค่ะ
ครับ เพิ่งปลุกวิญญาณก็ได้ระดับ E เลยเหรอ ส่วนพลังที่แสดงออกมา มากกว่าระดับ E ด้วยซ้ำ หลินเฟิง เด็กคนนี้มีความสามารถขนาดไหนกันนะ ถงถง ฉันจะดูแลเธอเป็นอย่างดี ฉันจะต้องเป็นปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งให้ได้
ย่านเมืองเก่า
เฮ้ยถงถง ถงถง ตามคาดเลยแฮะ พอวิญญาณปรากฏตัว อุณหภูมิห้องก็ลดฮวบเลย ถงถง วันนี้เธอทำได้ดีมาก เธอพูดไม่ได้หรอ หรือว่าเธอยังอ่อนแอเกินไป ต้องอัปเกรดอีกหรือเปล่านะ
ถ้าคุณสนทนากับถงถงเป็นเวลา 5 นาที ค่าประสบการณ์จะบวก 5 ค่าความสัมพันธ์จะบวก 1
หา แค่คุยด้วยก็ได้ค่าประสบการณ์งั้นหรอ โหมดวิญญาณร้ายของถงถงอะพิเศษมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย โดยปกติแล้วระดับ E จะไม่มี skill หรือว่า อาจจะเป็นเพราะระบบ ตอนเนี้ยค่าประสบการณ์เต็มแล้ว แต่ยังไม่จำเป็นต้องอัปเกรดตอนนี้ เดี๋ยวจะสะดุดตาเกินไป ตอนเนี้ยต้องทำความเข้าใจกับระบบก่อน อย่างเช่น หาวิธีหาค่าประสบการณ์แบบอื่นๆ
ลูบหัวถงถงจะได้รับค่าประสบการณ์บวก 1 ค่าความสัมพันธ์บวก 1
มันนี่สิ ถึงจะลูบไม่โดนนะ แต่ยังไงก็ได้ค่าประสบการณ์
ค่าประสบการณ์บวก1ค่าความสัมพันธ์บวก1ค่าประสบการณ์บวก3ค่าความสัมพันธ์บวก1ค่าประสบการณ์บวก2ค่าความสัมพันธ์บวก1
คืนนี้เราได้ค่าประสบการณ์50หน่วยแล้วก็ค่าความสัมพันธ์อีก10หน่วย ได้เวลานอนแล้วพรุ่งนี้ต้องไปฝึกกัน รู้สึกแปลกๆฮะ
หลิงฟางมาแล้วดูสิ ใครนะคนที่เพิ่งปลุกพลังแล้วก็เอาชนะวิญญาณร้ายระดับดีได้ไง
โอ้โหเก่งจังเลยต้องหาเวลาไปทำความรู้จักซะแล้ว <coughs> เอาละนักเรียนขึ้นรถ
มีวิญญาณอยู่บนรถ
ถงถงยังนิ่งอยู่แสดงว่าไม่ใช่วิญญาณร้ายสินะ
มันมาแล้วทำไมหลิงฟางเขาดูนิ่งจังอะ
ไม่ต้องตกใจ ที่เมืองชั้นนอกมีวิญญาณมากมายพวกมันเป็นแค่วิญญาณธรรมดาที่ไม่มีความดุร้ายแล้วก็ไม่เป็นอันตราย เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับพวกมัน ในบางครั้ง มนุษย์ก็ร้ายกว่าพวกมันซะอีก หยุดรถ เอาโรงเรียนที่สองนำนักเรียนมาฝึก เปิดประตู ว้าวดูนั่นสิ
ทองคำกำแพงทองคำในตำนานกำแพงถูกหุ้มด้วยทองคำสามารถป้องกันวิญญาณทะลุผ่านได้ ว้าวกำแพงทองคำในตำนานมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ถึงแล้วลงได้ เฮ้ย ในที่สุดก็ถึงสักที ที่นี่คือเมืองชั้นนอกของเมืองหลิวทุกคนตามฉันมา
เมืองชั้นนอกของเมืองหลิวมีวิญญาณเยอะจริงๆเนาะ
แน่นอนเธอดูนั่นสิ
มีแรงงานมากมายเลยแต่พวกเขาล้วนเป็นคนที่มีอายุกันทั้งนั้นน่ะ
คนธรรมดาที่อายุมากกว่า40ปีสามารถมาทำงานที่เมืองชั้นนอกได้เท่านั้น
เอ๊ะ ฉันมาจากโรงเรียนที่3นายล่ะมาจากโรงเรียนไหน
เอ๊ะนายคือหลินเฟิงใช่ไหมได้ยินข่าวว่านายเก่งมากๆเลยนี่
หลิงเฟิงเหรอ น่า
เอ๊ะ สวัสดีนักเรียนพบกันอีกแล้วนะ พวกเธอต้องผ่านการฝึกฝนเป็นระยะเวลา3เดือนจึงจะได้เป็นปรมาจารย์วิญญาณอย่างเป็นทางการ เชิญพวกเธอมารับแผนที่กับตัวระบุตำแหน่ง แล้วก็ ไปหาที่พักของตัวเองได้ บ้านทุกหลังที่อยู่บนแผนที่จะมีวิญญาณร้ายที่ถูกขังไว้ ใครที่จัดการกับวิญญาณร้ายได้จะได้รับบ้านหลังนั้นไป จะไปเป็นกลุ่มหรือจะไปคนเดียวก็ได้ นี่ถือว่าเป็นบททดสอบแรกของพวกคุณทุกคน บ้านที่ยิ่งใหญ่ วิญญาณก็ยิ่งดุร้าย ยังมีเขตวิลล่าที่อันตรายที่สุดที่พวกเธอสามารถที่จะไปลองได้ มีเวลาแค่วันเดียว ขอให้พวกเธอโชคดี
ภารกิจใหม่ได้รับที่อยู่อาศัย รางวัลภารกิจ ค่าประสบการณ์ 100 ถึง 1,000 ขึ้นอยู่กับขนาดของที่พัก พรสวรรค์บวก1
เข้าใจแล้วล่ะ
เฮ้ย นี่ พี่หลิน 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 เราไม่อยู่กลุ่มเดียวกันดีไหมคะ
ไม่ดีกว่า ฉันอยากอยู่คนเดียว
เดี๋ยว น่าอายจัง ฉันไม่เคยถูกผู้ชายปฏิเสธเลยนะ เฮ้ย เป็นแค่เด็กฝึกหัดเหมือนกันแท้ๆ แกกำลังแกล้งทำเป็นเก่งอยู่หรือไง เฮ้ย หลินเฟิง นายไปผิดทางแล้ว ทางนั้นมันเขตวิลล่านะ
พลังหยินเขตนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ลุง ผมอยากเข้าไปในวิลล่า ต้องทำยังไงครับ
เฮ้ย ไอ้หนู ฉันแนะนำให้นายไปหาที่อื่นจะดีกว่านะ ถึงวิลล่าจะเตรียมไว้สำหรับเด็กนักเรียนก็จริง แต่ไม่มีใครมาอยู่เป็นสิบสิบปีแล้ว
เอ๊ะ พวกเขากลัวเหรอครับ
เปล่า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  แต่คนที่เข้าไปแล้ว ตายกันหมดแล้ว ที่เนี่ยมีวิญญาณร้ายระดับสีเชียวนะ ปรมาจารย์วิญญาณก็ยังยากที่จะจัดการเลย ไม่ต้องพูดถึงนักเรียนอย่างเธอเลย ถึงจะไม่ตาย แต่วิญญาณก็อาจจะถูกฆ่าได้นะ
ถงถงอยู่ในระดับ E มันก็ยากที่จะสู้จริงๆ แต่เราก็ยังมีค่าประสบการณ์อยู่
เคล็ดลับวิญญาณของคุณสามารถอัปเกรดได้ การอัปเกรดต้องใช้เม็ดยาวิญญาณ ต้องการอัปเกรดหรือไม่
อัปเกรด
วิญญาณของคุณถึงระดับดีแล้ว รางวัลร่างกายของ host จะแข็งแกร่งขึ้น 80% เฮ้ย นาย ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเรื่องไงแกอยากตายใช่ไหม
ถ้าเป็นถงถงในโหมดวิญญาณร้าย เธอจะสามารถต่อสู้กับ วิญญาณร้ายระดับซี
ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างอย่างวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ